วันนี้เราจะมารีวิวปืนของ Dart Zone ครับ ตัวนี้คือตัวท็อปมากๆ ยิงน่าจะเกิน 40-50 เมตร หุยหนึ่งครับ โดนครับ โอ้โห โอ้โห
หวังว่ายิงเสร็จเรายังเป็นพ่อลูกกันอยู่
อ้อ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เห็นอิคคิวอยู่กับพ่อกอล์ฟแบบนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่นอน เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีภารกิจต้องทำคือ
ไปดูสแลมดังภาคใหม่ครับทุกคน
ใช่ครับซากุระงิเวลาเขาดังลงหัวต้ม ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไปดูหนัง
ขอโทษขอโทษ
พรุ่งนี้เรามีภารกิจไปแข่งปืน
อ๋อใช่ใช่
พรุ่งนี้จะมี Dart Zone Thailand Tournament เป็นการแข่งขันปืน Dart Zone ในรูปแบบลีกครั้งแรก
ใช่ครับ
เพราะนั้นพ่อกอล์ฟเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมสีบลูนะนี่
สีฟ้าครับหนึ่งเดียวในใจ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
อ๋อ
วันนี้เราต้องมารีวิวอะไรครับ
แว่นตากันน้ำนั่นเองนะครับ
ใช่เวลาใส่นะมันมุดได้15 เมตร
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่แว่นตาน้ำคือเวลาเขายิงมาจะไม่โดนตา
อ๋อ อันนั้นไม่ต้องใช้
ทำไมอ่ะ
แว่นตากันน้ำไว้ว่ายน้ำ
อ๋อ
เพราะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวปืนของ Dart Zone ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆสนใจปืนกระบอกนี้พ่อก็บอกเลยว่าไปสั่งซื้อได้ที่ Dart Zone Thailand
ทรีอัพ <laughs>
เข้าไปในเพจ Dart Zone Thailand นะแล้วสั่งซื้อปืนนั้นได้เลยหรือว่าไปที่ร้าน
อ่ะฮะ ทรีอัพนั่นเองนะครับสั่งได้ที่ Shopee หรือ Lazada แล้วก็
ห้างชั้นนำทั่วประเทศแผนกของเล่นเขาก็มีขายนะไม่พูดร่ำทำเพลงเรามารีวิวปืนนี้กันนี่
<laughs> โอเค Dart Zone Pro นะครับเพื่อน
เป็นรุ่น MK 1.2 นะครับ
ๆใช่ครับ
บอกเลยว่าตัวนี้คือตัวท็อปมากๆแล้วมันพรีเมียมมากๆก็คือเราจะมาเปิดกล่องดูพร้อมๆกันเลยว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
และมันเป็นยังไงไปดูกันแล้วเขาใส่กล่องมาค่อนข้างจะคุณจะกดทำไมล่ะผมจะเปิด
<laughs> ก็กดนี่ไง
อ๋อโอเคเปิดมายังไม่เจอกล่องปืนครับเพราะว่ามันพรีเมียมเขาใส่กล่องของกล่องมาอีกอันนึง
นี่ครับ มัน นี่ปืนที่เหมือนอัปเกรดจาก
เนี่ย
Nexus Pro มานะครับเพราะว่า
ถูกต้อง
คือแบบรูปลักษณ์รูปร่างภายนอกเราจะดูมีความคล้ายคลึงนิดนึง
ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะมันคล้าย
ใช่ ก็คือ Nexus Pro เนี่ยก่อนหน้านี้ที่ตรียะมาเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นตัวท็อปที่ยิงดีที่สุดสำหรับพ่อกอล์ฟเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นตัวที่บอกเลยว่าใครที่ติดใจ Nexus Pro ตัวนี้คือตัวที่คุณต้องอัพขึ้นมาครับ
ใช่ใช่ใช่
คือ Nexus Pro ที่เรารีวิวเนี่ยยิงไกลประมาณ
ประมาณ 140 ถึง 150
เขาอาจจะไม่รู้เรื่องความแรงเอาประมาณ35 เมตรดีกว่าแต่ตัวนี้ยิงน่าจะเกิน
โอเค
40-50 เมตร
ใช่ครับเพื่อนๆคือแบบจากกรุงเทพอ่ะทุกคนยาวไปยันสุราษฎร์อ่ะ
โอเคเรามารีวิวปืนกันต่อเลย โอเคเปิดครับ
เฮ้ย
เปิดกล่องมาหูย
ดูดิ
สวยมาก เปิดมาปุ๊บก็จะเจอคู่มือ
เป็นใบแนะนำต่าง
คู่มือก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างประกอบยังไงต้องประกอบด้วยเหรอ
ๆใช่
เราเอาปืนออกมาก่อน
ได้
ปืนมีปืนให้หนึ่งกระบอกมีแว่นหุ้ยมีแว่นด้วยคิวลองใส่ดูสิ
อุ้ยป้องกันได้
เนี่ยไม่ต้องใช้แว่นว่ายน้ำแล้วอ๋อนี่ข้อดีของแว่นนี้ก็คือคนที่ใส่แว่นใส่นี้ทับมันเกะกะไหม
ไม่ครับ
นี่ได้แล้วเขาได้แว่นแล้วพวกนี้ข้างในก็มีนี่มีเป็นแบบใบแบบแนะนำกระสุน
<laughs> อ๋อ
กระสุนต่างๆของ Dart zone
ว่ากระสุนไหนยิงเป็นยังไง
นี่มีกระสุนตอนนี้ Dart zone มีถึง4แบบนะมีกระสุนให้ดู
ใช่ซึ่งเรามีอยู่4แบบเอ้ยหรือ3
เขาจะบอกอานุภาพของมันนะรุ่น Pro ก็เป็นแบบหนึ่งรุ่น Dart zone ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง Adventure Force ก็อีกแบบหนึ่งนะกล่องนี้เราจะได้รุ่น Pro นะ
ซึ่งกระสุนของรุ่นโปรนะครับทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้เลยก็คือเขียวม่วงนะครับ นี่
โอเคครับ ในกล่องมีสปริงให้ด้วย
เฮ้ย
แสดงว่ารุ่นนี้สามารถอัปเกรดสปริงให้แรงขึ้นได้นะ
อ๋อเพื่อแบบมันยังแรงไม่เล้าใจอะไรอย่างนี้มั้งครับ
โอเค ถ้าแรงไม่พอนะอันนี้มีเหล็กให้เมื่อกี้เห็นในคู่มืออ๋อนี่ไงคิว
มี
อุ้ย ข้างในเป็นเหล็กอะ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปใส่
ใช่ครับ แต่อย่างนี้มันจะหลุดแล้วต้องประกอบก่อนนะทุกคน
อ๋อนี่ประกอบปุ๊บอ๋อนี่ไงเอาเหล็กทิ่มเข้าไปเลย
อุ้ย
อุ้ยแค่นี้
อุ้ยแค่นี้เหรอ
ประกอบได้เลยพันท้ายให้มา
อุ้ย ใช่แล้วก็ประกอบ
ประกอบ พันท้ายยืดได้ไหมพันท้ายอ๋อ
อ๋อพับได้ครับ
พับถ้าไม่อยากให้มันยาวอย่างนี้หรอแต่ว่าทำแบบนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
อ๋ออุ้ย
ยืดได้เยอะเลยสำหรับแบบคนแขนยาว
นี่ สมมุติเรายิงแบบนี้ใช่ไหมมันสั้นไปสองก็ปุ๊บดึงออกมากดตรงนี้นะ
พ่อก็ อาจจะไม่ถนัด
ดึงออกมาปุ๊บ
สีส้มด้านล่างดึง
นี่ยาวสุดอุ้ยดีอ่ะเหมาะเลยอ่ะ
ว้าวโอเคครับ
แล้วก็มีอะไรให้ต่อ
อุ้ยเฮ้ยทุกคน
คุณมีโอลิงให้ด้วย
และตรงที่จับตรงที่ชักมันเป็นแบบหนังเหนียวเหนียวอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าหนังยางอ่ะเหมือนเป็นยางเคลือบมาทำให้ไม่แบบลื่นมืออ่ะ
ส่วนแม็กเขาให้มา2อันเป็นแม็ก15 นัด
อันนี้ แม็ก 15
ถึง2อันนั่นแสดงว่าถ้าคุณยิงหมดคุณเปลี่ยนแม็กต่อได้เลย
ใช่ครับเพราะว่า
คือปืนนี้ใช้ได้ทั้งกระสุนสั้นกระสุนยาวนะ
ก็คือกระสุนสั้นกับกระสุนยาว
โอเคหมดแล้วครับในกล่องเขาก็แถมอะแดปเตอร์มาตัวนี้
อะแดปเตอร์
เราก็ต้องเสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
คือปืนรุ่นนี้เนี่ยเราไม่สามารถใส่แม็กไปได้เลยนะถ้าแบบ Nexus Pro จะติดเราต้องชักให้มันไปข้างหลังก่อน
ใช่เรา เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
<laughs> ชัก
ไม่ได้ชัก
<laughs> ก็ชักไง
กดนี้ปุ๊บเอาเข้าไปแล้วเราดึงไปเนี่ยถึงจะใส่แม็กนี้ได้นะครับ โอเค
โอเค
ปืนก็มีแค่นี้เลยเรามาดูปืนคร่าวๆกันดีกว่า
ได้ครับ
ตัวปืนก็ค่อนข้างจะวัสดุแบบดีมากก็คือเป็นตั่วท็อปสุดวัสดุก็ต้องดีสุดอยู่แล้วเนาะ
ใช งั้นเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ข้างหน้าเลยก็แล้วกัน
ที่ปลายกระบอกนะก็คือเป็นแบบนี้ เขา
ยิงทิ้งก่อนอย่ามองครับเพื่อน
ไม่ต้องทำไมต้องยิงทิ้งก่อนนะ
ๆก็ยิงลมทิ้งก่อน
อ๋อเผื่อมีกระสุนค้าง
ใช่
ไม่เป็นไรครับเขามีระบบ safety ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บเรายิงไม่ได้
โอ้ย ใช่ครับระบบบอกเลยดีจริง
โอเคครับ ก็คือปลายกระบอกตรงนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อได้เนาะแต่ถ้าพวกที่โมปืนเขาน่าจะถอดออกได้แหละแต่เราไม่ใช่สายโม
ใช่ครับ ถอดออก ใช่เราเป็นสาย <laughs>
ด้านบนนี่เขาให้ศูนย์เล็งมา2ตัวตรงนี้กับตรงนี้
ก็คือเราสามารถถอดได้นะทุกคนนี่ถอด
เราปรับศูนย์เล็งได้เนี่ยปรับแล้วใส่ scope แล้วเดี๋ยวเขามีรางให้ยาวมากบางคนใส่ scope กล้องเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาใส่ลองดูไหม
ได้
อ๋อใส่ด้านหลังเฮ้ย ใส่เท่ขึ้นเยอะเลย
เป็นไงความคลิปดี
โอเคเนี่ยใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะแต่เราใส่มันสามารถใส่ด้านข้างได้ด้วยสมมุติเรามีไฟฉายมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใส่ได้เลยเห็นปะ
ใช่ครับ เดี๋ยวไปเอามาอีกไหม <laughs> โอเค
เห็นไหมใส่ได้หมดถัดมาก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเหล็กหมดเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นเหล็กเป็นเหล็กเลื่อนมาอีกหน่อยก็จะเจอที่ใส่แมกกาซีนเวลาคุณยิงหมดคุณไม่ต้องปลดอะแดปเตอร์
โอเค อ๋อ
ปลดอันเล็กก่อน
หมายถึงว่าเวลาจะเปลี่ยนเป็นแม็กยาว
เราปลดแม็กสั้นก่อนพวกเรายิงปุ๊บ
อ่ะไม่ อุ้ย
ปุ๊บกระสุนหมดแน่นอนเราต้องชักทีหนึ่งก่อนปึ๊บโอ้โหแขนสั่นเลย ปึ๊บแล้วใส่นี้เข้าไปปึ๊บ
แล้วก็ดึงกลับปึ๊บแล้วก็ยิง
แล้วก็เล่นต่อยิงโอ้โหเสียงแน่นมากในกรณีที่เราจะเปลี่ยนแม็กยาวเนี่ยเรากดตรงนี้มันจะออกแต่สั้นใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
ทุกครั้งต้องชักก่อนทีหนึ่งปึ๊บ
ปึ๊บ
แล้วกดตรงนี้เห็นไหม
เด็กเลย
กดตรงนี้ปึ๊บเนี่ยมันก็จะออกทั้งยวง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็ไปเอาแม็กที่ใช้กับกระสุนยาวมาใส่ นี่
ว้าเท่ครับระเบิด
โอเคครับประมาณนี้ครับปืนถัดมาตรงนี้จะมีปุ่มกด safety ตรงนี้
ใช่ก็มันไม่สามารถกดไกลได้เลยนะทุกคน
เราควรจะล็อกไว้ทุกครั้งนะเพื่อความแบบปลอดภัยเนาะด้านนี้ก็คือเป็นตัว S นะก็จะแปลว่า
Stop เหรอ
อ๋อ stop โอ้ใช่ใช่ใช่โอเคครับตัวไกปืนก็เป็นไกปกติเลยก็คือเป็นมาตรฐานของ Dart Zone เขาเดี๋ยวนี้ช่วงหลังๆเขาจะใช้ไกแบบยาวๆแบบนี้นะ
ใช่ ครับ
แล้วก็มีเขียนเนี่ย Dart Zone Pro เนี่ย Dart Zone Pro ตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะ
Dart Zone Pro
แล้วก็มีเขียนนี่ MK โอเคถัดออกมาก็ด้ามจับก็พอดีมือเลยนะ
จับได้ผู้ใหญ่จับได้เด็กก็จับได้นะครับ
เวลาเอาพันท้ายออกกดนี่ทีหนึ่งกดลงทีหนึ่งแล้วก็ออกเอาใส่ก็ไม่ต้องกดดันเข้าไปเลย
อ่า อ่า
นั่นหมายความว่าเราใส่พันท้ายของปืนอื่นได้หรือชุดแต่งได้
เฮ้ยแล้วเราก็สามารถ พับได้
พันท้ายยืดได้
อ่า
เนี่ยกดตรงนี้ปุ๊บ
<laughs> อ่า
เนี่ยยืดออกมาเลี้ยวออกเลยปุ๊บเอาใส่เข้าไป
ใช่ถ้าเอาออกเลยก็สามารถใส่ของอันอื่นได้
1 2 7ระดับนะพันท้ายมันมีแง่งตรงนี้ให้เห็นเนี่ยแปลว่าปรับได้7ระดับพี่คิวลองดูสิลองจับคร่าวๆเล่นคร่าวๆดูสิเป็นยังไงสำหรับเด็ก
มันดีมากเลยครับทุกคนการจับอ่ะมันพอดีแล้วก็ไม่ต้องยืดอะไรมากแล้วก็คือยาวเท่านี้แหละพอแล้วเวลาเล็งก็รู้สึกว่าเอ้ยสูตรมันเล็งได้จริงนะอันเนี้ยปุ่มแล้วก็ชัก
ชักหน้าสั่นดูแล้ว
วันพรุ่งนี้นะทีมบลูที่ผมใช้อันนี้เลย
โดยรวมของปืนนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นปืนหนึ่งที่ perfect นะแต่เราไปดูการยิงของมันดีกว่าว่ามันจะยิงดีแค่ไหนแล้วก็แรงแค่ไหนเนาะขั้นแรกก็คือเดี๋ยวเรามาใส่กระสุนกันก็คือมันจะมีลูกศรบอกนะ
ใช่ perfect ได้ครับ ใช่
นี่ตรงนี้ครับมีลูกศรชี้นะครับ เนี่ยใส่เสร็จแล้วปุ๊บอย่าลืมบางคนใส่แค่นี้ยังยิงไม่ออกนะมันต้องอีกล็อกหนึ่ง ประมาณนี้นะครับใส่แม็กเสร็จแล้วไปเดี๋ยวไปลองกันเลยไปลุย
ไปกัน
โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการยิงครับพี่คิว
ใช่ครับ
ก็คือเราทดสอบจากระยะนี่12 เมตรแล้วกันเรามาดูความแรงของปืนกันโอเคครับ
ได้ อย่างแรกชักก่อน
เฮ้ยชักเป็นไงชักง่ายชักยาก
ชัก ง่ายมากครับเดี๋ยวผมจะเล็งกลางกล่องนะดูว่าตรงไหม
โอ้โหเป็นไงครับแรงมากแต่ไม่โดน
แรงมากแต่ไม่โดน ชักก่อน
หุยหนึ่งครับโดนครับ โอ้โห กล่องมันเริ่มครับเขายิงไม่โดนครับมันไปอยู่กับสีเขียวดีกว่ายิงแบบนี้
โตโตโลโล
ขอแบบปลายกระบอกอ่ะ แต่ลองยิงต่อเนื่องดูนะ
ได้ครับ
โอ้โหเข้าทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันเฮ้ยแม่นยำมากคิว
ใช่ครับ
สุดยอด
สุดยอดเลยอ่ะ
ปืนนี้พรุ่งนี้เจอกันครับปืนนี้เดี๋ยวรอบนี้ให้คิวไปหลังกระจกนะแต่ว่าระยะแค่นี้มันอาจจะใกล้ไปเดี๋ยวพ่อก็จะถอยไปสุดห้องเลยโอเค
ได้
เป็นไง
เมื่อกี้คือแบบตอนยิงนี่มองไม่เห็นกระสุนแต่ว่าตอนกระทบกระจกนี่แบบปึกปึกแน่นมาก
ไม่มันวิถีมันยังอยู่ในศูนย์รวมตรงนี้อยู่ป่ะหรือว่ายิงไม่แม่นไปนู่นไปนี่
ใช่ใช่ ยังอยู่ในศูนย์รวมของกล้องอยู่
บอกแล้วอยู่ที่ความแม่นครับก็คือคิวยิงเนี่ยคือกล้องจับเนี่ยแต่กระสุนฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ย
<laughs> ยอดจริงนะ
อยากลองอีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
ห้องเราประมาณเกือบ20 เมตรเนี่ยไม่พอเคลมว่า40
ทำไมอ่ะ
เมตรเดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน
ฮะ
ไปเดี๋ยวทดสอบความไกลกันดู จากเนี่ยถึงกำแพงอันเนี้ย40 เมตรของจริง โอ้โห
โอ้แรงมาก
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพ่อไปยืนตรงนั้นดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมถอยมาหลังตรงนี้เลยอ่ะ
ดูนะดูเดี๋ยวพ่อจะก้าวถอยหลังให้ดูนะพ่อจะก้าว1 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 7 3 8 3 9 40 41ยิงจากตรงนั้นนะยิงเล็งใส่พ่อได้เลยคิว
นี่ ได้ครับ หวังว่ายิงเสร็จเรายังเป็นพ่อลูกกันอยู่
อุ้ย ถึงกำแพงเลยอ่ะ โอ้ขอถอยไปอีกถอยไปอีก ต้องไกลกว่านั้นประมาณนั้นเลย
ถอยอีก7 9
โอ้โหโดนขา โอ้โหแรงอยู่ อ้อโอ้โห
มันแม่นมากเลยมันยิงดี
เข้าตรงลิ้นปี่เลยคิวโอ้ยิงตรงนี้ไกลมากอ่ะ เมื่อกี้คิวถอยมาตรงนี้ยังยิงโดนพ่อตรงนู้นอะกำแพงอ่ะ
ปืนมันแม่นมากครับ
โอเคครับ
<laughs> ยิงดีจริง
ไม่อะไรไปถือกล้องมั่งครับเดี๋ยวพ่อยิง
<laughs>
มันไม่โดนตัวหรอกเดี๋ยวเล็งให้โดนประมาณท้อง
โอเค ได้ เจอผม
แม่นมากอะปืนอะไรวะเนี่ย โอเค ปืนนี้นะครับพ่อกอล์ฟแนะนำเลยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันทีมบูพ่อกอล์ฟกับ EQ confirm ว่าปืนนี้สุดยอดมากเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีก็คืออย่าง EQ เล่นเมื่อกี้ไม่มีผลต่อการยิงเลยการชักก็ยิงดี บอกแล้วปืนนี้เหมาะกับการครอบครองถ้าใครหาปืนแรงๆ ไม่ต้องโมพ่อกอล์ฟแนะนำปืนนี้เลยครับ Dart Zone Pro Mark 1.2 ครับผมโอเคครับเมื่อกี้เราได้ทดสอบมาแล้วทุกคนก็เห็นอานุภาพของปืนนี้แล้วว่ามันยิงแรงยิงดีขนาดไหน
ใช่ ครับ ยิงแรงยิงตรงหวังผลดี
อย่างที่คิวลองคือด้วยความเป็นเด็กได้ยิงปืนนี้เป็นไงครับ
คือเวลา
ครับต่อ
ผมอะตอนแรกอะที่ยิงใส่แบบกระจกอาจจะยิงไม่แม่นไงแค่ยิงมั่วๆแต่ว่าพอยิงอะจากระยะไกลนี่คือแม่นมากครับทุกคนสังเกตเห็นได้เลยว่าถ้าแบบมันมีคนหรืออะไรเงี้ยผมเล็งโดนแน่นอน
เมื่อกี้เป็นกล่องอะระยะประมาณ15 เมตรยังยิงถาก
คือไม่อยากยิงกล่องไงเดี๋ยวแบบ
แต่พอเป็นพ่อไปยืนปุ๊บ40 เมตรยังยิงโดนอะนี่
<laughs> คือ
โอ้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ครับแนะนำปืนนี้ถ้างบถึงจัดไปเลยครับ 5,960 บาทเนาะ
ใช่ 5,900นี่แหละ
ประมาณนี้แหละ ร้าน 3 Up ครับหรือ Dart Zone Thailand เข้าไปติดต่อแอดมินสั่งซื้อได้เลยครับ
ใช่ สามารถสั่งซื้อที่ Shopee Lazada แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ
ถูกต้อง ถูกครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากไปกดติดตามเพจ Dart Zone Thailand คุณจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆกิจกรรมสนุกๆจากนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย
โอเค
เฮ้ยอย่า
แรงเอากระสุนออกแล้ว
<laughs>